สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ เช้าวันจันทร์นะครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตข้อมูลฝนสดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะก็คือวันจันทร์ที่สิบ ห้าพฤษภาคมนะครับ หลังวันเลือกตั้งนะครับก็ หลายๆพื้นที่ก็มีฝนนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้หลายๆท่านก็รอลุ้นผลการเลือกตั้งทั้งคืนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตนิดนึงนะวันจันทร์ทำงานวันแรกวันนี้ของสัปดาห์นะครับว่ามีฝนที่ไหนบ้างนะครับ สำหรับสภาพอากาศทั่วไปวันนี้ก็คือพายุไซโคลน โมคานะครับได้ขึ้นฝั่งที่ประเทศเบียเอ่อประเทศพม่าประเทศเมียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ คงจะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วก็วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่ม ที่จะ ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่แล้วนะครับฝนจะเริ่ม น้อยลงแล้วในส่วนของพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตข้อมูลฝนสดในช่วงเช้านะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปทำงานหรือว่าหลายๆท่านก็ เตรียมที่จะ ทำการเกษตรนะครับ พี่น้องหลายๆท่านบางท่านจะปลูกมันสำปะหลังแต่ว่าปลูกไม่ได้เนื่องจากว่า สองสาม วันที่ผ่านมาฝนตกนะครับฝนตกไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไร่ได้เดี๋ยวมาเช็คนิดนึงนะครับว่าวันนี้มีฝนไหมนะครับ แล้วก็ณเวลานี้นะครับช่วงเช้าของ วันจันทร์ที่สิบห้าเนี่ยมีฝนที่ไหนบ้างดูลักษณะสภาพอากาศทั่วไปนะครับตอนนี้พายุไต้ฝุ่นก็ได้ขึ้นฝั่งที่ในส่วนของประเทศเมียนมาเรียบร้อยแล้วดูจากแผนที่อากาศนะครับขอบคุณข้อมูลจากทาง กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้ข้อมูลมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นนะว่าพายุ ไต้ฝุ่นโมค่านี่ก็ขึ้นฝั่งมาแล้วแล้วก็มีอิทธิพลนะครับส่งผลทำให้ประเทศไทยอย่างเมื่อคืนนี้แถวภาคเหนือเนี่ย โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะครับน่าจะมีฝนตกชุกเนื่องจากว่าอิทธิพลในส่วนของพายุไต้ฝุ่นนี้ที่ขึ้นฝั่งแล้วก็ ลักษณะของเขาก็คือเฉียงมาด้าน ตะวันออกตอนที่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เฉียดประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็ส่งผลให้เกิด อิทธิพล ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับในช่วงนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คนะครับไปเช็ครายในส่วนของรายภาคนะครับว่ามีฝนตกที่ไหนบ้างนะครับ มาดูเรดาร์แรกนะครับเรดาร์จากลำพูนนะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนนะครับที่อยู่แถว ภาคเหนือนี่นะครับ แถวสะเมิงนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มจะปล่อยๆแล้วเมื่อคืนนี้จะตกหนักหน่อยตกหนักสรุป สลับหยุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆก็แถวสะเมิงเชียงใหม่นะครับแถวแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับแล้วก็ประปรายแถวเชียงใหม่แม่แตงเนี่ยแถวนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะฝนที่ประปรายแล้วก็เมืองลำปางนะครับก็มีฝน ประปรายตอนนี้แจ้ห่มลำปางนะครับ แม่ทาลำพูนเสริมงามลำปางนะครับเกาะคาลำปางนะครับก็มีฝนนะครับสบปราบลำปางลี้ลำพูนนะครับ เถินลำปาง แม่พริกลำปางนะครับ สามเงาตาก อมก๋อยเชียงใหม่นะครับท่าสองยางตาก แล้วก็แม่ละแม่ละมาดตากนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่เชียงใหม่ที่กำลัง เจอในช่วงเช้านี้นะครับ ดูทิศทางของกลุ่มฝนนะครับก็คือเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ตามลมตะวันตกนะครับ เคลื่อนที่ ไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มาจากตะวันตกเฉียงใต้ไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะเพราะลักษณะการเคลื่อนแบบนี้ก็ทำให้ฝนค่อนข้างจะกระจายครอบคลุมหลาย ๆ จังหวัดนะครับในช่วงที่เขาเคลื่อนที่ผ่านนะครับ นี่ฝนกลุ่มแรกนะครับที่เจอที่ลำพูนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับไปเจอไปดูแถวขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นก็เริ่มจะเมื่อคืนนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะ เจือจางจะเบาบางลงแล้วนะครับ ก็เจอกลุ่มฝนเล็ก ๆ แถวเมืองอุดรนะครับ แถว ประจักษ์ศิลปาคม แถวกู่แก้วนะครับ แถวหนองหานอุดรนะครับ แถวอำเภอเพ็ญอุดร อำเภอเมืองอุดรนะครับ แล้วก็หนองแสงอุดร อุดรบางจุดนะครับ ช่วงนี้ที่เจอฝนนะ เมื่อคืนนี้ก็หลาย ๆ ท่านก็ลุ้นผลเลือกตั้งก็จะเห็นนะว่ามีฝนตกนะครับ แล้วก็ที่บึงกาฬนะครับ ตอนนี้ที่อำเภอเมืองบึงกาฬกำลังตกหนักนะครับ ในส่วนของฝนนะครับเช้านี้ แล้วก็รัตนวาปีหนองคายบางส่วนนะที่เหลือก็ลืออำนาจแถวอำนาจเจริญก็ประปรายนะครับ เล็กน้อยนะฝนไม่เยอะนะครับ ช่วงเช้านี้ ในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับนี่ก็จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนที่อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ ดูทิศทางฝนกลุ่มนี้ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มเคลื่อนที่นะครับ เมื่อคืนนี้ก็จะอยู่แถวนี้นะครับ แต่ว่าก็เริ่มเคลื่อนที่ออกไปจากประเทศไทยนะครับ ก็เริ่มที่จะเบาบางลงในส่วนของฝนนะครับ นี่คือในส่วนของเรดาร์สกลเรดาร์อุบลก็ตรวจพบไม่เจอฝนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีฝนในโซน รัศมีที่เรดาร์อุบลจับได้นี่นะครับ แล้วก็ชัยนาทนะครับไปดูเรดาร์ชัยนาทที่เป็นภาคกลาง ก็จะเจอกลุ่มฝนเล็กๆอยู่แถวทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ ที่เหลือก็จะไม่มีฝนแล้วนะ เพราะฉะนั้นช่วงเช้านี่ก็แถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ ภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะไม่มีฝนแล้วนะครับในช่วงเช้านะครับ ก็ถือว่าเป็นเช้าวันทำงานที่ไม่มีฝนโปรยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าพี่น้องที่อยู่แถวกรุงเทพก็จะทำให้รถไม่ติดนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการปิดเทอมนะพรุ่งนี้โรงเรียนน่าจะเริ่มเปิดเทอมในส่วนของพี่น้องที่อยู่ตามเมืองใหญ่ๆนะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย วันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนนี่รถคนจะติดมากนะครับท่านผู้ชมก็เผื่อเวลาในการเดินทางก็ยังดีนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีฝนนะครับเช้านี้ ไปดูเรดาร์ของ ในส่วนของสมุทรสงครามนะครับ สมุทรสงครามก็จะเจอกลุ่มฝนอยู่แถวภาคตะวันออกนี่นะครับ แถวเนี่ย แถวจันทบุรีนะครับ แถวนายอามจันทบุรี แถวท่าใหม่จันทบุรีนะครับ แล้วก็แถวแกลงระยอง แถววังจันทร์ระยองนะครับ แถวเมืองระยองนะครับ ก็จะเจอกลุ่มฝนอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็มีเลขแถวนาดีปราจีนบุรีนะครับกลุ่มฝนเล็กๆที่เหลือฝนก็จะลงอ่าวไทยมาแล้วนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนที่ เรดาร์สมุทรสงครามจับได้นะครับ ไปดูเรดาร์หัวหินนะครับเรดาร์หัวหินก็ยังไม่เจอกลุ่มฝนจะเจอกลุ่มฝนที่เรดาร์สมุทรสงครามจับได้เมื่อกี้อยู่แถวภาคตะวันออกครับ จันทบุรีตราดระยองนะครับชลบุรีแถวชลบุรีไม่มีนะมีระยองจันทบุรีและตราดนะครับแล้วก็ที่เหลือฝนก็ ลงอ่าวไทยนะดูทิศทางของฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะว่ามีเคลื่อนที่ไปยังไงนะครับ อ๋อก็เคลื่อนที่ขึ้นมาจากอ่าวไทยนะเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่จะเกิดฝน เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนี่นะครับเนื่องจากว่าฝนกำลัง เคลื่อนที่ขึ้นขึ้นฝั่งนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นลักษณะฝนจะกลับกันแล้วนะครับฝนเป็นคล้ายๆกับฝนหน้าฝนแล้วก็คือมาจากด้านตะวันตกเฉียงใต้นะครับเป็นอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่ทำให้เกิดฝนนะครับ หัวหินก็เช่นกันนะครับนี่เรดาร์หัวหินเมื่อกี้นี้ที่จับได้ก็จะเห็นกลุ่มฝนทิศทางที่ชัดเจนนะครับก็คือเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งไปด้าน จันบุจันทบุรีระยองและตราดนะครับโดยเฉพาะตราดฝนจะตกหนักนะครับสีแดงแจ๋นี่คือกลุ่มฝนค่อนข้างจะ ตกหนักและก็รุนแรงนะครับก็ พี่น้องที่อยู่แถวชลบุรีและแถวระยองจันทบุรีและตราดนะครับก็น่าจะได้รับฝนนะครับ ชุมพรก็เจอกลุ่มฝนเล็กๆแถวเมืองระนองนี่นะครับแถวพะโต๊ะชุมพรนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่มีกลุ่มฝนนะครับ ภูเก็ตนะครับภูเก็ตก็ไม่เจอกลุ่มฝนนะครับสทิงพระ ภาคใต้ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับตั้งแต่ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้แล้วก็น่าจะเริ่ม หายไปแล้วนะครับนี่คือสรุปภาพรวมของฝนเช้านี้นะก็คือ ภาพรวมก็คือฝนยังไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็น่าจะเป็นฝนที่ตกต่อเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้แล้วก็สายๆ ก็น่าที่จะเริ่มหายไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเดินทางเตรียมเดินทางไปทำงานหรือว่าใครที่จะเตรียมเพาะปลูกตอนนี้ก็ปลูกได้แล้วหลังจากเข้าไร่ไม่ได้มาวันสองวันเนื่องจากฝนตกหนักนะครับก็ วันนี้ก็น่าจะเตรียมได้แล้วสำหรับคนที่จะปลูกมันสำปะหลังก็น่าจะยกร่องมันแล้วก็ปลูกมันได้แล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตเช้านี้นะมาอัปเดตในเรื่องของฝนตอนเช้าให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับ